แจกหวย 100 ใบ เจ๊อ๋อใจป้ำ ลุยมอบชุดวอร์ม-ข้าวสาร ชาวบ้านรอรับอื้อ เจ๊อ๋อ 90 ล้าน ใจป้ำ แจกชุดวอร์มโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พร้อมมอบข้าวสารลอตเตอรี่ 100 ใบ ให้ชาวบ้านในพื้นที่ หวังให้ชาวบ้านมีโชคด้วย เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 9 ธันวาคม 2563 ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไปรษณีย์ไทยบ้านห้วยหมากหล่ำ ตำบลทมนางาม อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี นางวรรณลีปัญญาใส หรือเจ๊อ๋อ 90 ล้าน อายุ 48 ปี สาวอุดรดวงเฮง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 หมายเลข 149840 จำนวน 15 ใบ 90 ล้านบาท ได้เดินทางมามอบชุดวอร์มให้นักเรียนไว้ใส่คลายหนาวจำนวน 100 ชุด ราคา 45,000 บาท พร้อมมอบเงินสนับสนุนการศึกษา 25,000 บาท และเลี้ยงอาหารกลางวัน โดยมีดาบตำรวจตรีกิตติสัน เกศศรีมาประภัส ครูใหญ่โรงเรียนเป็นผู้รับมอบดาบตำรวจตรีกิตติสันกล่าวว่าเดิมเป็นโรงเรียนประชาบาลเปิดสอนเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2520 บนพื้นที่ราชพัสดุ 100 ไร่ มี 2 อาคาร ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2542 โรงเรียนโดนยุบตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ให้ไปเรียนที่โรงเรียนชุมชนทมป่าคา ระยะทาง 6 กิโลเมตร ต่อมานายชายช่วยนาราษฎรในหมู่บ้านได้ถวายฎีกา ขอพระราชทานอ่างเก็บน้ำซำตมขาว โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรัชกาลที่ 10 เพื่อลดความเดือดร้อนในการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร ก็มีหน่วยงานราชการต่างๆเข้ามาร่วมพัฒนาและสำรวจความต้องการของหมู่บ้าน โดยการนำของผู้ประสานงานมูลนิธิชัยพัฒนาและกรมชลประทานดาบตำรวจตรีกิตติสันกล่าวว่าจากนั้นก็มีชาวบ้านร่วมกันเสนอขอโรงเรียนคืน เนื่องจากมีความยากลำบากในการเดินทางไปเรียน คณะทำงานจึงเสนอเรื่องกับกองกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ที่ดูแลและจัดตั้งโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารหรือพื้นที่ห่างไกลความเจริญ และอนุมัติจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยหมากลำในวันที่ 29 ตุลาคม 2561 และเปิดสอนเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2561 ดาบตำรวจตรีกิตติสรรกล่าวอีกว่าขณะนี้มีนักเรียน 38 คน จากหมู่บ้าน 31 คน จากต่างหมู่บ้าน 7 คน มีครู 5 คน สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงป.6 เป็นอาคารชั่วคราว 1 อาคาร กำลังก่อสร้างอาคารเรียนถาวร นักเรียนส่วนมากมาจากครอบครัวยากจน มีอาชีพรับจ้างและไม่มีที่ดินทำกิน ช่วงนี้อากาศหนาวต้องนำนักเรียนออกมาสอนข้างนอกอาคารเพื่อผิงแดดคลายหนาวด้านนางวรรณลีกล่าวว่าให้เพื่อนไปสำรวจโรงเรียนยากจนห่างไกลในถิ่นทุรกันดารเพราะต้องการแจกเสื้อกันหนาวและเงินทุนการศึกษา ซึ่งก็พบโรงเรียนนี้ที่ทั้งเด็กและชาวบ้านยากจนขาดแคลนมาก จึงได้นำมาบอกให้ตนทราบ ตนจึงนำชุดวอร์ม 100 ชุด ราคา 45,000 บาท มาแจกให้เพื่อคลายหนาวทั้งนักเรียนและครู และมอบเงิน 25,000 บาท ไว้สนับสนุนการศึกษาและเลี้ยงอาหารกลางวัน ส่วนชาวบ้านนั้นตนได้แจกลอตเตอรี่ 100 ชุด เพราะอยากให้ชาวบ้านได้มีโชคด้วย เพราะการให้ของเราไม่มีวันสิ้นสุด นางวรรณลีกล่าวอีกว่าก่อนจะมาแจกชุดวอร์มคลายหนาวให้นักเรียนนั้น เมื่อเย็นวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้เหมาข้าวสารทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวถุงละ 2 กิโลกรัมจำนวน 260 ถุงเป็นเงิน 15,200 บาท จากร้านค้าในตลาดโคกผักหวาน ตำบลห้วยเกิ้ง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี มาแจกให้ชาวบ้านที่มาซื้อกับข้าวในตลาด และให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดคนละ 2 ถุง เพื่อช่วยชาวบ้านจะได้อิ่มท้องมีข้าวกิน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด